และเขากลับมาอีกครั้งกับปูน้อยสู้ชีวิตพิชิตห่วงโซ่อาหารและในวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยจะ DNA สายพันธุ์ที่เราจะเลือกคืออะไรครับคุณผู้ชมฮะเราเลือก Chosen ก่อนเลยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อเลเวล3เนี่ยเราจะมี Legendary และนอกเหนือจากนั้นอีกอันหนึ่งก็คือ Galios ไม่เอา อันนี้ Evolution บวก10 Max HP เหรอ10 Max HP มาก็ได้ เอาละคราวนี้เราเป็นสายอะไรดีครับคุณผู้ชมฮะจะว่าไปเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเราเล่นเป็นนักล่าไปแล้ว เป็นเหยื่อก็เล่นไปแล้ว แล้วก็เป็นตัวใหญ่ไปแล้วใช่ไหม คราวนี้เราลองแบบทางสายกลางไหม เป็นแบบสายสายไหนวะ นี่สายหมาจิ้งจอก Trickster คุณผู้ชมฮะ เน้นไปที่ค่า ability แล้วกัน น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูไม่เห็นมีโผล่มาเลยสักอัน อ่ะ reroll สักทีสิ มีโผล่มา อ่ะเอาค่าหลบหลีกมาก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะน่าจะช่วยในการอยู่รอดของเราในช่วงแรกนะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ หวังว่านะ จะมีจริงไหมเนี่ย เอามานี่มานี่มานี่เข้าป่าข้าโดดดิ แมงวันมา แมงวันมาหลบก่อนมาดิอุ้ยทำไมโดนกัดง่ายอย่างวะเฮ้ยเฮ้ยผิวหน่อย ฝีมือตกไปนะเนี่ยให้ตายสิเอาละถึง ต้องเอาจริงใช่ไหมเนี่ยเบรกเนี่ยอะในเมื่อมันเป็นหมาป่าฮะเราก็ควรจะต้องหยิบมันมานะจริงไหม เอาละโอเค ทุกอย่างดูเป็นไปได้ด้วยดีในตอนนี้ ขอเร่งในการ level up ก่อนตอนนี้เลือดของเราหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮะมาดิ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว จิ้มจึกอุ้ยเอาโดนได้ไงวะเนี่ย ไม่โดนหรอกเอาละไปเดี๋ยวเราต้องเร่งหาเลือดก่อนแล้วคุณผู้ชมฮะไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่รออุ้ยสีทอง Stinger สายพิษไงในเมื่อเราจะเล่นสาย ability นะฮะฉะนั้นเนี่ยพิษมันจะต้องมาเราจะจิ้มจึกเพื่อทำให้พวกมันนั้นเนี่ยติดพิษกันให้หมดนะคุณผู้ชมฮะและเราก็ค่อยๆดูพวกมันค่อยๆล้มหายตายจากไปนั่นแหละคือพลังของเราในวันนี้ล่ะเอาล่ะก่อนหน้านั้นฮะเพิ่มเลือดก่อนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะโดนตีแบบไม่กี่ทีน่าจะตายฉะนั้นฮะเร่งก่อนเร่งก่อนเราต้องเร่งพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งครับคุณผู้ชมฮะไหนดูสิ Physical ไม่อะ อัพนี่ก่อนแหมจริงๆมันน่าจะแบบเป็นสีทองสีทองให้เราสักหน่อยนะว่าไงไหม เอาละโห มานี่โอ้จิ้มทีเดียวตายเลย จิ้มอ่ะติดพิษนะติดพิษนะติดพิษแล้วยังซ่าเดี๋ยวนะ เราไปเอาเลือดก่อนนะคุณผู้ชมฮะนี่เลยเอาละมานี่เอาอะไรดีวะลด cooldown เอา ลด cooldown ก็ดูน่าสนใจแต่เอานี่ก่อนจะงอยปากและอัปเกรดให้มันแหลมคมฮะ ด้านหน้าเป็นจะงอยปากด้านหลังเป็นหางพิษนี่มันชื่อตัวอะไรนะคิเมล่าป่ะใช่ป่ะที่แบบหัวสิงโตหางพิษไม่ใช่ หัวเหยี่ยวหางสิงโตหางพิษเอ๊ะอะไรวะเอาเป็นว่าจะตัวอะไรก็แล้วแต่และคราวนี้ Scorpion เวล2สีทองซะด้วยนะคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่านี่มันของดีชัดๆนะจริงไหมมานี่ รับพิษเข้าไปอุ้ยโดนกัดเป็นไงเป็นไงร่วงไปเลยคุณผู้ชมฮะรับพิษเข้าไปแล้วหลบ แรงเอาเรื่องฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเน้นเพิ่ม AGI เข้าไปพอเพิ่มไปโอ๊ย แล้วมันกัดโดนเราได้ไงวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยน้ำลายไม่อันนี้พ่นไม่เรามีหางพิษแล้ว อัพนี่ก่อน เราต้องมีกัด damage ธรรมดาแล้วก็หางที่เอาไว้พ่นพิษนั่นแหละคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ครับผู้ชมฮะและเหมือนว่าบอสตัวแรกของเราจะเป็นจิงโจ้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมพิษต้องสู้ด้วยพิษนี่เอาพิษไปแล้วก็จิ้มจึกเรียบร้อยแกไม่รอดแน่ เอาล่ะผมกำลังไปพุ่งหาตัวที่มันอุ๊ยเจอ point of interest ฮะเป็นดาวเอ้ยไม่ใช่เป็นเครื่องหมายตกใจไม่ใช่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยแต่ตอนนี้เนี่ยขอหยิบนี่ก่อน Cheek Pouch นะฮะที่จะเป็นแก้มเราจะสามารถเก็บอาหารไว้ในปากได้โอ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่งโอ้ยพวกนี้หาเรื่องไอ้พวกนี้ผมไม่ชอบหน้ามาเลย โอ้ย มันเสียเลือดไหมเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันบ้าบอแล้วทำไมมันอ่อนแอขนาดนี้วะเนี่ย อะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเราจะอ่อนแอขนาดนี้เอาค่าหลบหลีกมาอีกเพื่อความอยู่รอดในอนาคตนะคุณผู้ชมฮะถ้าเราเลือดน้อยเนี่ยเราอาจจะตายง่าย จิ้มอุ้ยไม่ติดพิษหรอ อุ้ยอู้ นี่ไงเราตีเจาะเกาะยังไงล่ะเอาล่ะกินเข้าไป กินเข้าไปนั่นแหละจังหวะนี้โอ้เดี๋ยวได้กินให้หมดกินให้หมดลงไปเรามองเห็นเรามองเห็นจิ้มพิษไปก่อน แล้วหลบแล้วก็ลงมาตรงนี้ อยากอัพ damage แต่ผมคิดว่าการหลบหลีกสำคัญกว่าจริงไหม เพื่อการอยู่รอดในอนาคตของเราเราจะต้องมีการหลบหลีกที่ดีให้คุณผู้ชมฮะเอาล่ะไปกันต่อ ไปกันต่อโอ้โหบ่อโคลนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยบ่อโคลนผมไม่ชอบใจเลย แต่ก็เอามาครับคุณผู้ชมฮะของฟรีโอ้ย โอ้ยโอ้โหเกือบโดน ไอ้นี่มันปลอมเป็นผลไม้อย่างงั้นเหรอเอาลด cooldown มา กินก่อนไอ้พวกนี้ด้วยปะเนี่ยจิ้มก่อนจิ้มโชว์ก่อน ต้องเช็คก่อนนะคุณผู้ชมฮะ ร้ายกาจเป็นยิ่งนัก เอาล่ะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไป เอาล่ะไอ้ปลาตัวนี้ เอาพิษไปกินนั่นแหละแล้วก็ตายซะ ด้านขวาเอ้ยนี่เจอเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงเอ้ยเอานี่ก่อน จิ้มไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว level up มา พ่นน้ำลายไม่เอา อะไร ขออีกที อ่ะเก็บใส่กระพุ้งแก้มไปจะว่าไปเมื่อกี้มันมีเสือชีต้าโผล่มาเราน่าจะหยิบมานะคุณผู้ชมฮะเอาไว้หลบหลีกศัตรูเนาะแต่ไม่เป็นไรฮะมานี่ อัพเวลนี่ก่อนเลย โอ้โหไม่มีของดีเลยอะอัพปากจะงอยปากของเราก็ได้นะฮะมาละเช้าแล้วเดี๋ยวนะจิงโจ้ใช่ไหมจิงโจ้นะเอานี่ก่อน เอาละตอนนี้ฮะเรากำลังรอต้อนรับจิงโจ้น้อยนะฮะขอเพิ่มเลือดก่อน กินก่อนกินโอ้โหโอ้โหอยู่เป็นฝูงเลยใครจะอยู่ก็อยู่นะขอหนีก่อนแล้วกันเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วไอ้ตัวเหลืองผมไม่ชอบหน้ามันเลยเอาอุ้ยบวก ability ฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ทำให้การโจมตีของไอ้เหลืองมาไอ้ มันต้องมีปัญหากันแล้วล่ะนะ มันจะถ้าหาเรื่องกันขนาดนี้มันต้องมีมาแล้วจิงโจ้มา เฮ้ยโอ้โหหลบก่อน เอาพิษไปกินโอ้มันต่อยโดนเราเหมือนกันนะฮะ ติดพิษนะติดพิษนะหลบได้อุ้ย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 จะตายจะตายจะตาย ทำไปเล่นทำไปเล่นอันตรายเหมือนกันฮะจิ้มโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะตายก่อน เฮ้ยเฮ้ย เออเออเออเรากำลังติดพิษตายคุณผู้ชม เกือบตายไปแล้วอุ๊ย Tentacle ก็ดูน่าสนใจดีแขนเนี่ยเราหยิบมาบ่อยแล้วคุณผู้ชมฮะแต่ Tentacle เนี่ยเราไม่ค่อยได้หยิบมานะมันจะบวก ability ให้เราและเป็นสาย Trickster ด้วยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังมีการปลดล็อก arm ให้เราด้วยนะคุณผู้ชมฮะแต่เราจะไม่ได้ขายต่อไปนะแต่ก็น่าสนใจดี คราวนี้ <laughs> กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยฮะ เป็นปลาหมึกที่มีหางหนามแล้วก็มี แมงป่อง ก็ต้องอัพแมงป่องสิใช่ไหมล่ะนี่ไงจิ้มจึก แม่ เดี๋ยวก่อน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 พ่นพิษไปก่อนแล้วก็ตายไปซะนั่นแหละดีมากเลือดกลับมาแล้วคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเราอาจจะต้องมีการเพิ่มอะไรที่แบบให้ตัวเราเนี่ยมันอึดถึกทนแข็งแกร่งมากขึ้นไหมหรือว่าเราควรจะเน้นไปแบบสายใดสายหนึ่ง มันก็ได้อยู่นะ สายใดสายหนึ่งมันก็ได้แหละแต่มันจะอ่อนเกินไปหรือเปล่านะคิดว่าไง คิดว่าไงคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ จะได้ไปอ่านและจะได้อัปเกรดต่อเอาอันนี้แล้ว พ่นพิษไม่อยากจะได้อันนี้แล้วอะผมไม่อยากจะเอาใส่ปากแล้ว คือตอนนี้ใส่ปากมัน2ช่องก็ได้พอแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยหยิบนี่ดีกว่าฮะริสนะฮะเป็นตั๊กแตนที่จะบวกระยะการโจมตีให้เรา มานี่ไอ้นี่ไม่ยอมสู้เราอะ ว่ารอดตัวไป โอ้ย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 มันกัดแรงจังวะน่า กินนี่ก่อน เพิ่มเลือดมา อันนี้แกไม่รอดแน่จิ้มจึก กินเลยดีมากจะว่าไปแถวนี้ไม่มี point of อุ๊ยเจอแล้วเครื่องหมายอะไรเอ่ยด้านบนตรงนั้นให้คุณผู้ชมฮะเราต้องรีบเดินทางไปอย่างเร่งด่วนเลย ไอ้นี่ก่อนเลย หมั่นไส้มันเอ้ยนกก่อนนกก่อนนกก่อนแกไม่รอดแน่นั่นแหละกินแถวนี้ของดีและเดี๋ยวมาอีกแล้ว อ่ะไหนๆก็มาขนาดนี้อัพไปเลยก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยหยิบ เก็บก้อนหินเพิ่มฮะไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าแต่เก็บมาก่อนฮะ คือก็จะฮิวมาอีกอันหนึ่งเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะเป็นการฮิวเพื่อนใช่ป่ะแต่ เราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีฉะนั้นเนี่ยเผื่อไว้เก็บก้อนหินก็แล้วกัน เผื่อไว้แล้วบ่อโคลนอีกแล้วเอ้ยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยทะลุไปด้านขวาผมคิดว่าเราก็น่าจะเติบโตได้ละมั้ง บ่อโคลนอันนี้ก็บ่อโคลนมีบ่อโคลนเต็มไปหมดเอาล่ะไหนดูซิตอนนี้การต้านอย่างละ 30% นะแต่ก็อยู่ในค้างในทะเลทรายไม่ได้อยู่ดีนะจริงไหมใช่ไหม เฮ้ยเซ็งเหมือนว่าแถวนี้จะเป็นแหล่งมั่วสุมของเจ้าแมวน้อยสินนะเอาล่ะ level up อีกแล้วฮะอัพเอจิอุ้ยดูมันตบเราปิวเลยวะ อันตรายเกินไปแล้วพวกนี้เนี่ยฮะ เอาล่ะอยากจริงๆเราเป็นปลาหมึกเราควรจะลงน้ำได้ปะ ใช่ปะ การที่เราเป็นปลาหมึกเนี่ยเราควรจะลงน้ำได้ปะวะโอ้แมวแมวแมวน้อย ผมไม่ชอบไอ้แมวนี่เลย มันจ้องจะเล่นเรา ถ้าเราไม่มีหลบหลีกแล้วก็ยังไงเราก็จะโดนโจมตีนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นต้องระวังให้ดีและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาเป็น บวก agi เดี๋ยวนะ อัพนี่ไปเลย หรือว่าเอานี่ดีวะอันนี้เป็นสีทองเลยเว้ยเอาสีทองมาก่อนดิ สีทองนะของดิไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนแน่หนีทำเป็นหนีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวในอนาคตเจอกันแน่เอาละตอนนี้มาเก็บด้านขวาก่อนนะคุณผู้ชมฮะของกินเยอะ มืดอีกแล้วเหรอวะเนี่ย บอสตัวต่อไปเป็นวัวฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการต่อสู้กับเจ้าวัวตัวนั้นนะจริงไหม เอาละมา ขยายอาณาเขตปลาหมึกขั้น2มาซี่บวก agi นะฮะไม่ใช่บวก ability นะฮะแล้วก็ speed ของเรานะ ability ก็ทำให้เรานั้นเนี่ยตีแรงมากขึ้นบวกพิษของเราก็แรงมากขึ้นด้วยยังไงล่ะ แล้วก็จะงอยปากเราก็แรงเหมือนกันนะฮะดีมากดีมากเติบโตเติบโตเข้าไปดีนั่นแหละไอ้นี่โดน กินเข้าไปกินเข้าไปบวกการหลบหลีกกันหน่อยจะว่าไปตอนนี้การหลบหลีกของเรา 20% เองเหรอวะ เอ้ยข้าเห็น เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาเนรคุณนะเนี่ยฮะเนรคุณเนรคุณอุตส่าห์ช่วยปะโทอยู่ไหนวะ นี่ติดพิษไปซะ ดีมากเอาล่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นดาวแวบๆเจอแล้ว แกไม่รอดแน่แกโดนข้าหมายหัวแล้ว กินเข้าไปฮะกินเข้าไปจังหวะนี้ เดี๋ยวเจอ วัวใช่ไหมเราจะเจอวัวฮะ คิดว่าวัวเนี่ยเราอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาพวกนี่เจอแล้ว เอามานี่ level up มา ชึบชึบชึบ agi agi ตีกว้างเอานี่มา บวกไม่ใช่ agi สิบวก ability ผมชอบเรียกเป็น agi นี่ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยโอ้โหมันตดติดพิษนะ นี่ไงจิ้ม จิ้มเจาะเกาะนะจะบอกให้ เอาละเอาอะไรมาดีเนี่ย หนวดมาสิแล้วก็ปลดล็อกมือมาด้วยมือจริงเหรอวะน่ะฮะ หนวดปลาหมึกชัดๆมันมือตรงไหนวะไปก่อนไอ้นี่ที่เผลอจิ้มเฮ้ย เฮ้ยมาสู้กันก่อนมาสู้กันก่อนนี่กินกิน จิ้มจึกโอ้โหตายอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมฮะตัวเราตีแรงเหมือนกันนะแต่มันก็ ดูบอบบางนะ มันไม่ยอมสู้อ่ะไอ้นี่มันไม่ยอมสู้กับเราแหละอันนี้อะไรหนวดมาบวก ability เช้าแล้ว ตีแรงมากตีแรงมากครับ ไอ้แมวน้อยอย่ามายุ่งกับข้าโอ้ยเรียบร้อยแมวร่วงไปแล้วเอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว อยู่ๆก็มาหาเรื่องกันไอ้พวกนี้ ไร้กาจเป็นยิ่งนักว่าไงไหม ปึ๊บ ปล่อยพิษไปก่อนปล่อยพิษไปก่อนจะว่าไปเนี่ยไอ้น้ำลายพิษมันก็ดูน่าสนใจนะที่มันแบบ เราเนี่ยเคยปล่อยพิษไปใช่ป่ะเอ้ยน้ำลายพิษแล้วมันก็ติดพิษอะไรแบบนี้น่าสนใจแต่ไม่เป็นไรเอานี่ก่อนเอ้ยอย่ามายุ่งโอ้โดนกัดเฮ้ยเดี๋ยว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 ค่อยๆคุยกันเอาพิษไปกิน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันปล่อยให้มันติดทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ วัวไม่ติดพิษเหรอ เออติดพิษเข้าไป เออสู้ไอ้นี่อ้าวอยากมีเรื่องอยากมีเรื่องตายไปแล้วตายไปแล้ว ติดพิษไป นี่ไงจิ้มจึกเอาไอ้นี่อยากมีเรื่องโอ้โหสบายเบื่อคุณผู้ชมฮะแค่เราไม่โดนโจมตีทุกอย่างจบรีโล เอจิเอจิอันนี้ หนวดมาอีกแล้ว ability มาแล้วบวก speed ด้วยนะจะว่าไปและเดี๋ยว เอางูมาไหมเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเป็นปลาหมึกและถ้าเราหยิบงูมา มันจะกลายเป็น มันจะเป็นงูปะไม่ใช่ไหม ไม่เหรอ ก็ไม่เห็นนะ หรือว่าจริงๆปลาหมึกมันคือ มันคือหนึ่งในหนวด หนึ่งในหนวดของปลาหมึกมันอาจจะเป็นงูก็ได้นะคุณผู้ชมฮะเออว่า หนึ่งในหนวดของปลาหมึกอาจจะเป็นหางอุ๊ย speed มาแต่ไม่ใช่ของที่เราต้องการแล้วตอนนี้เราต้องการเป็น Attack Area ไหม หรือว่าหลบหลีกมาก่อนก็แล้วกันผมคิดว่าหลบหลีกจำเป็นกว่าคุณผู้ชมฮะเพื่อการอยู่รอดของเรานะฮะเลือดของเรามันค่อนข้างน้อยถ้าเราเนี่ย เน้นโจมตีเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็เอา speed มา มาดิ มาดิแถวเนี้ยใครแน่ใครเจ๋งไหนดูดิขอดูหน้าคนเจ๋งหน่อย นี่ขอดูหน้าคนเจ๋งหน่อยเอาละ area มาอันนี้งูมาอีกแล้วฮะ งูนั้นเนี่ยนอกจากจะบวก speed แล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ในพื้นที่ต่างๆดีมากขึ้นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือว่าบนหิมะอะไรแบบนี้นะฮะก็คิดว่ายังไงก็เป็นของดีที่ควรจะมีนะฮะจริงไหม มันก็ควรจะมีนั่นแหละอัพเวลไปต่อ เฮ้ยสไลด์เหรอ อันนี้ลิง negative size จะทำให้เราหลบหลีกได้ดีมากขึ้นคือเราต้องตัวเล็กลงแต่เราไม่มีฉะนั้นเอาสไลด์มาก่อนฮะ ไหนขอดูสไลด์หน่อยสิสไลด์หน่อย <laughs> เฮ้ยเท่มาก เราสามารถสไลด์เพื่อพุ่งเข้าไปโจมตีได้ฮะ ดูอีกทีป้าบเป็นไง สไลด์สไลด์หนอนสไลด์ดีมากเอาล่ะในดูซิบวกมา area นะฮะ แล้วเดี๋ยวเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อนนะ และเดี๋ยวเราเนี่ยจะเคลื่อนตัวขึ้นไปจะว่าไปตัวสุดท้ายเป็นแมงมุมอีกแล้วเหรอเราเจอแมงมุมบ่อยมากเลยนะ จิ้มจึกโอ้หลบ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 กำลังจะโดนโจมตีเลยเอาสไลด์มาก่อนนะฮะ เรามีสไลด์เราก็ต้องใช้ใช่ไหม เดี๋ยวเอานี่ก่อน ป้องกัน นี่ไงจิ้มเอ้ยโยนหินถามทางโยนหินถามทางเป็นแก๊งปลาหินหรือไงฮะสไลด์มาโอ้สไลด์มาเก็บของโอ้ดีนะ เคลื่อนที่ได้เร็วดีฮะคุณผู้ชมฮะ ดีไม่ดีก็เอาไว้หลบได้ด้วย จึ๊บจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนนั่นแหละกัดเข้าไป อย่าหลบสินี่ตีไม่โดน ปั๊บ แล้วก็สไลด์อีกแล้วเหรอ สไลด์จิ้มจึกเอาพิษไปกิน เอาพิษไปกิน อย่าเข้ามายุ่งเว้ยเอาพิษไปกินแกไม่รอดแน่เฮ้ยโอ้โห เกือบตายคุณผู้ชมโดนโจมตีไปทีเดียว ผมว่าไม่ใช่เรื่องแล้ว เราจะต้องปู จะเป็นแขนปู แต่เรามีไอ้นี่แล้วไง คือจริงๆมันดีไหมมันก็ดีแหละคุณผู้ชมฮะแต่ มันไม่ได้เป็นกับเราอ่ะ เฮ้ยเราห้ามโดนโจมตีเลยฮะเราโดนโจมตีแรงอุ้ยผลทองอันนี้น่าจะบวกเลือดให้เราได้เยอะอยู่นะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ Attack with Stun คือเราโจมตีและติด stun นะฮะแล้วก็ทำ physical damage แต่เราไม่มี physical เลยเราเป็น ability ล้วนๆฉะนั้นนี่เลย บวก ability ด้วย ของแร่สีทองฮะแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเลือดเลยหรือไงวะเนี่ยฮะ หนีออกจากอ๋อนี่เจอของเพิ่มเลือดแล้วอันตรายไอ้ตัวนี้มันไอ้อยู่ใต้ดินเนี่ยดูอันตรายมากนะผู้ชมฮะ อึ๊บ เอาล่ะหลบนี่ก่อนเพิ่มป้องกันหนีออกจากตรงนี้มาเอาของนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะสามารถเพิ่ม regen และเพิ่มเลือดให้เราได้ เอา regen แล้วกันนะเพราะว่าเลือดของเรากำลัง regen อยู่ ปึ๊บ พิษเข้าไปโดนพิษเข้าไปจะว่าไป AGI เราบวกมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ พิษเราแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอจะว่าไปไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆไหมก่อนที่เราจะเข้ามาดูหน้านี้ เหมือนว่าเรากำลังจะโดนโจมตีในอีกไม่ช้าคุณผู้ชมฮะจะขอเช็คก่อน หนวดแมงป่องของเรามันจะโจมตีเป็น physical นะฮะแล้วก็พิษของเราเนี่ยจะเอามาจาก ability นั่นเองนะก็อ่ะหนีไปเลยดีมาก อย่ามายุ่งกันเลย แต่ถ้าอยากยุ่งก็ไม่มีปัญหาพี่จัดให้บวก AGI มาอีก อันนี้ มันจะทำให้การคูณนั้นดีมากขึ้นฉะนั้นเอาการคูณมาก่อนนะคุณผู้ชมฮะ โอ๊ยมันแมวเหมียวมันแรงจังวะ ฮะ คือมันกะให้เราโดนโจมตีทีเดียวตายเลยหรือไงวะเนี่ย บ้าบอ เราห้ามโดนตีอะคุณผู้ชมฮะผมว่าเราต้องหาเพิ่มหลบหลีกละ ไอ้พวกนี้มันอันตรายจริงเชียว ขอเม้มปากหน่อยแล้วกันตัวนี้มันตายง่ายเหลือเกินคุณผู้ชม เอานี่เอาอะไรมาดีวะเนี่ยอันนี้ ลด cooldown สีทอง อันนี้เป็นพิษปล่อยพิษไปแล้วเดี๋ยวตามอ้าวหาเรื่องกันแบบนี้ กินก่อนกินก่อนกินก่อนเอานี่ก็จะมาหาเรื่องใช่ไหมข้ารู้เจตจำนงดีเอาล่ะมา ถึงเวลาแล้ว แถวเนี้ยโดนพี่หมดอ่ะโดนพี่หมดอ่ะ ฮึบ อึบ จะว่าไปเนี่ยไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านี่ผมเล่นใน difficult 4 นะคุณผู้ชมฮะจริงๆเนี่ย difficult 8 เนี่ยมันจะยากมากกว่านี้ซึ่งผ่านไปแล้วล่ะแต่ คือมันจะทำให้ตัวเราเติบโตช้ามันก็เลยจะให้เราเนี่ย evolution ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ผมก็เลยเลือกที่จะเล่น difficult 4 เพื่อ evolution ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองและเดี๋ยวเรานั้นจะหยิบมาเป็นนี่เลย ลด cooldown ทุกอย่างลง 12% แต่เดี๋ยวนะ แต่อันนี้มันก็ลด cooldown อยู่แล้วปะใช่ปะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะสำคัญกว่าปะจริงๆเนี่ย Synapse มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นไหมเพราะยังไงเนี่ยเรามีของที่ลด cooldown แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นนะผู้ชมฮะฉะนั้นเจ้านี่เนี่ยยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วเอาอยากจะหาเรื่องเอามากๆอยากจะหาเรื่องเอามากๆโดนเข้าไปตายเรียบร้อยเฮ้ยโหอะไรวะน่ะ ไอ้แก๊งเม่นน้อย ต้องหยิบใช่ไหมเนี่ยฮะ ต้องหยิบใช่ไหมเผื่อจะเพิ่มการหลบหลีกอันนี้ เอาไงมันดีวะเนี่ยฮะ มันก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่มันตีแรงนะผู้ชมฮะจริงๆไม่ได้แรงหรอกตัวเราอะบอบบาง ตัวเรามันบางไปเอง เอาพิษไป พวกแกเอาพิษไปโอ้ยเอาพิษไป เอาพิษไปจิ้มเอาพิษไปแล้วจิ้มโดนพิษแล้วก็โดนน้ำจิ้มเช้าแล้วถึงเวลา วัดกับบอสแล้วสินะ ลด cooldown ไปอีกจิ้มกัดจิ้มกัด เดี๋ยวเราจะเก็บอาหารพวกนี้ไว้ฮะเผื่อว่าเราสู้กับบอสเนี่ยแล้วเลือดเราลดเราจะได้แบบมีสู้ดีปะ ดีปะ <laughs> แต่ นี่ไงจิ้มพิษไปก่อน เลือดลดนะเลือดลดนะ จิ้มพิษไปก่อนค่อยๆค่อยๆลดกัดก่อนถอยฮะถอยจังหวะนี้ไอ้นี่ใครเนี่ยฮะไม่ได้เกี่ยวข้องอย่ามายุ่งจิ้มพิษไปแล้วกำลังโดนพิษตายเรียบร้อย ไม่มีปัญหาทุกอย่างเราสามารถจำอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย ปูใช่ไหมคุณผู้ชมฮะสาบานว่ามันยังเป็นปูอยู่ไหนค่อยๆพูดซิว่ามันคือตัวอะไร ปูที่มีหนวดปลาหมึกพร้อมกับหางงูและมีหางแมงป่องงอกขึ้นมาหัวสมองเป็นลิงแล้วก็ปากเป็นจะงอยเหยี่ยวอีกาไม่นกอินทรีใช่ครับคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่านะสำหรับใน part นี้ก็เราก็ได้เล่นเป็นสาย Trickster เรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะก็เป็น ability เน้นๆไปที่ ability นะแล้วส่วนใน part ต่อไปเนี่ยอยากดูสายไหนนะฮะลอง comment กันไว้นะส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า